ตลาดสะเทือนแน่ หากโตโยต้ามาทรงนี้พร้อมกับออปชั่นที่มากขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงระบบความปลอดภัยมีมาให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าและเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังรวมไปถึงถุงลมนิรภัย เอ ดาส สวัสดีแฟนทุกท่านครับหลังจากก่อนหน้านี้และหลังปีใหม่นะมีการปล่อยในส่วนของภาพ แล้วก็รถที่วิ่งทดสอบนะสำหรับ Toyota Hilux Generation ใหม่นะที่หลายคนจับตาแล้วก็เฝ้ามองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะจะเป็นรุ่น All New หรือว่าจะเป็นแค่การ Minor Change นะครับซึ่งล่าสุดนะก็มีการวิ่งทดสอบอีกรอบนะครับมีการพางในส่วนของตัวรถทั้งหมดเลยนะซึ่งก่อนหน้านี้นะก็มีการโชว์ในส่วนของหัวเก๋งนะครับให้เราเห็นสัดส่วนนะว่าหัวเก๋งยังเป็นทรงเดิมนะคล้ายกับ Hilux Revo นะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตนะสำหรับระบบต่างๆรวมไปถึงระบบความปลอดภัยออปชั่นนะครับที่เขาจะใส่มาให้นะโดยอ้างอิงจาก Camry แล้วก็ Yaris Ativ นะครับที่เขามีการจำหน่ายนะครับซึ่งเป็นรุ่น All New ล่าสุดนะก็มีการใส่ออปชั่นมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับ สอง รุ่นนี้นะเพราะว่าหากใส่มาน้อยกว่านี้นะอาจจะโดนทางค่ายรถจากจีนหรือว่า อี วี นะเอาส่วนแบ่งไปเพราะว่าตอนนี้เขาก็มีทั้งกระบะ อี วี แล้วก็รถน้ำมันที่เข้ามาทำตลาดนะถือว่าเป็นคู่แข่งหลักของโตโยต้าเลยนะครับโดยในส่วนงานดีไซน์ภายนอกนะครับวันนี้เป็นการถอดแบบออกมาจากเว็บไซต์ Headlight Mark นะครับก็ถือว่าดีไซน์นะมีการปรับเปลี่ยนไปให้ดูสวยงามแล้วก็กระจังหน้านะดูดุดันขึ้นกว่าเดิมนะได้กลิ่นไอของทาโคม่ามาเหมือนกันสำหรับ Hilux นะใน gen นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีไซน์นะส่วนตัวนี้นะครับก็จะเหมือนกระบะทันด้านะก็คือเป็นกระบะรุ่นพี่ของเขานะถ้ามาทรงนี้นะถือว่านะก็สวยงามแล้วก็มีความดุดันนะครับหากถอดแบบมาจากรถที่วิ่งทดสอบนะในส่วนด้านหน้ามีการปรับเปลี่ยนแน่นอนแล้วก็ดีไซน์ด้านท้ายนะครับส่วนเส้นสายของตัวถังนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้นะก็จะมีเส้นสายที่เด่นชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับเห็นความสวยงามนะก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับ Hilux นะที่จะมีความดุดันนะครับมากขึ้นกว่าในโฉมปัจจุบันนะส่วนออปชั่นนะครับดีไซน์นะในส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะหากอ้างอิงจากรุ่นปัจจุบันก็ถือว่าใส่มาให้ค่อนข้างที่จะ เยอะนะพอกับการใช้งานนะครับรวมไปถึงกล้องมองรอบคันนะครับเขาก็จะมีมาให้นะส่วนภายในนั้นจะมีการอัปเดตใหม่นะครับให้มีความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตนะทั้งหน้าจอรวมไปถึงระบบขับเคลื่อนนะครับก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ auto brake hold นะจะมีมาให้แน่นอนนะรวมไปถึงระบบบังคับเลี้ยวนะพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ gen นี้นะ ต้องมาแล้วนะครับหากเกิดว่ายังไม่ใส่มาให้หรือว่าจะใส่มาให้ตลาดต่างประเทศแต่ที่ไทยนะอาจจะต้องรอไปก่อนหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตามอีกทีนะว่าที่ไทยเราจะได้ใช้เหมือนกับต่างประเทศไหมนะครับส่วนกระบะสมรรถนะสูงอย่าง จี อาร์ มีมาแน่นอนเพราะว่าการตอบรับแล้วก็ยอดขายค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับ จี อาร์ Sport นะแม้ว่าราคาจะ หนึ่งจุดสี่ ล้านหรือว่า หนึ่งจุดห้า ล้านนะถ้าคิดเป็นเลขกลมๆนะครับเครื่องยนต์นะยังเป็นเครื่องยนต์ขุมพลังเดิมนะ หนึ่ง จี ดี สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด ลิตร รวมไปถึงระบบไฮบริดนะครับก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นกว่าเดิมนะระบบขับเคลื่อนนะครับสี่ล้อนะ diff lock ก็จะมีมาให้แน่นอน แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบป้องกันล้อหมุนล้อฟรีนะครับระบบล็อกเฟืองท้ายนะรวมไปถึงเซ็นเซอร์นะครับรอบคันนะโตโยต้าเขาก็เน้นย้ำนะในส่วนของระบบความปลอดภัยนะรวมไปถึงถุงลมนิรภัยก็มีมาให้ถึง เจ็ด ตำแหน่งนะครับในส่วนของอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออปชันนะน่าจะมีเพิ่มเติมให้แน่นอนนะส่วนของภายในนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะหน้าจอจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับหน้าจอเรือนไมล์สิบ นิ้ว รวมไปถึงหน้าจอตรงกลางนี้ประมาณ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะถ้าหากใส่ของ Tacoma มาให้นะภายในนะครับไม่ได้แพลตฟอร์มแต่ได้ในส่วนของภายในแล้วก็กลิ่นไอความเป็นอเมริกันมานะก็จะทำให้ตัวรถดูดุดันขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับ จี อาร์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าสนใจหาก Hilux Travo เปิดตัวมานะ จี อาร์ น่าจะตามมาภายใน หนึ่ง ปีหรือไม่ก็ สอง ปีนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยสำหรับ จี อาร์ Sport นะครับกระบะสมรรถนะสูงจากโตโยต้านะเราน่าจะได้เห็นเครื่องยนต์ วี ซิก เข้ามาทำตลาดหากผลตอบรับดีนะสำหรับ จี อาร์ นะน่าจะใส่เครื่องยนต์ วี ซิก เข้ามาให้นะครับแฟนๆที่เห็นยังไงครับกับรุ่นนี้นะรับรองได้ว่าเจนใหม่นี้นะครับระบบความปลอดภัยต่างๆ รวมไปถึงเทคโนโลยีนะขุมพลังนะครับมีมาให้ อย่างไม่จำกัดแน่นอนสำหรับ Hilux เจนใหม่หากใส่มาแบบกักแล้วก็ออปชั่นยังน้อยอยู่ราคายังสูง เชื่อได้ว่ายอดขายยอดจำหน่ายอาจจะไม่เป็นเหมือนรอบที่ผ่านมานะครับแฟนๆคิดเห็นยังไงกับรุ่นใหม่เจนใหม่นะครับหากออปชั่นมีมาให้ครบเหมือนเดิม หรือว่าออปชั่นโดนตัดออกไปนะขายเฉพาะเมืองนอกนะเมืองไทยนะครับขายแบบเดิมนะที่ผ่านมาอาจจะทำให้เสียลูกค้าไปแฟนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาก่อนนะครับใต้คลิปนี้เลย อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้ก็มีการปล่อยในส่วนของภาพหรือว่ารถที่วิ่งทดสอบออกมาค่อนข้างที่จะถี่ขึ้นกว่าเดิมนะเราน่าจะได้เห็นเค้าโครงที่ชัดเจนขึ้นครับว่าดีไซน์นะโฉมใหม่นะจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะแฟนๆคิดว่าเป็นยังไงครับถ้าออกมาทรงนี้นะในส่วนของงานดีไซน์นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงภาพ render นะที่นำมาให้กับแฟนๆได้รับชมนะเพราะว่าตอนนี้ตัวรถนะครับเขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาว่าหน้าตาเป็นยังไง ส่วนที่มีการปกปิดไว้นะครับอาจจะเป็นโฉมเดิมนะมีการเปลี่ยนในส่วนของไฟหน้าหรือว่ากระจังหน้าไปเท่านั้นเองนะครับในส่วนของแชสซีนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับอาจจะทำเหมือนกับ จี อาร์ นะมีการขยายในส่วนของฐานล้อให้กว้างขึ้นนะเพราะว่าตัวรถมีความใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะรถที่วิ่งทดสอบนะครับและที่สำคัญนะภายในนะครับก็ขอให้ได้เหมือนกับ Tacoma ไหมแม้ว่านะครับแพลตฟอร์มนะยังจะเป็นแพลตฟอร์มเหมือนกับ Revo หรือว่า Vigo นะครับ ไอ เอ็ม วี นะส่วน จี อาร์ นะครับต้องรอลุ้นว่าจะใช้เครื่องยนต์ วี ซิก ไหมนั่นจะทำตลาดในไทยส่วนต่างประเทศนะครับน่าจะมีแน่นอนนะสำหรับ Toyota Hilux นะเจนถัดไปเนี่ยนะเพราะว่าตอนนี้ตลาดกระบะค่อนข้างที่จะแข่งขันกันดุเดือด แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะ Tacoma นะครับหากเข้ามาทำตลาดในไทยนะครับ Toyota นำเข้ามาเองนะราคานะน่าจะ ถือว่าสู้กับ Raptor ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับหาก Toyota เป็นคนนำเข้ามานะหรือว่านำชิ้นส่วนมาประกอบที่ไทย อันนี้ก็ต้องรอดูว่า Toyota นะครับจะปรับ กลยุทธ์ยังไงสำหรับตลาดรถยนต์กระบะขนาดกลางนะครับ จี อาร์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองนะหาก Travo กระบะเจนใหม่ของ Toyota เปิดตัวมานะครับเขาจะมีการเซ็ตช่วงล่างใหม่เป็นไปแนวทางไหนนะครับต้องรอลุ้นกัน จะมีการขยายฐานล้อเพิ่มอีกไหมนะถ้าใหญ่กว่านี้นะน่าจะใหญ่กว่า Ford แล้วนะครับเครื่องยนต์นะ สองจุดแปด หรือว่า สองจุดสี่ นะครับแรงม้าแรงบิดจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับรวมไปถึงระบบไฮบริดนะบ้านเราจะได้ใช้ไหมสำหรับกระบะโตโยต้านะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากติดตามนะหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ